เท่าที่ฉันจำได้นี่เขาไม่ได้เชิญเธอมางานนี้นะ
ฉันมาแสดงความยินดีนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับธุรกิจที่ไม่ต้องคิดอะไรเองเลย ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าคนรวย มีเงินแต่ไม่มีสมองเนี่ยเขาทำธุรกิจกันแบบนี้
นี่เธอ
นี่จะมากเกินไปแล้วนะ
นี่เธอพูดอะไรอ่ะ
เธอต่างหากที่สำคัญตัวผิด เธอคิดเหรอว่าคนอย่างฉันจะร่วมลงทุนกับเธอจริงๆ ตื่นได้แล้วเพชร เธอมันก็แค่คนระดับล่าง
ใช่ ฉันมันก็แค่คนระดับล่าง ไม่ได้มีเงิน มีชาติตระกูล มีสามีรวยเป็นหมื่นล้านให้ได้เกาะเหมือนพวกคุณนี่ แต่ฉันเนี่ยแหละ เพชรพลอยเพ็งสวัสดิ์ลูกเจ้าของร้านเพชรข้างถนน ที่จะเป็นคนเปิดเวลเนสให้ประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องใช้เงินใช้บารมีสามีเหมือนพวกคุณ